และนี่คือหูฟัง True Wireless สำหรับเล่นเกมที่ดีที่สุดณตอนนี้ครับผม สวัสดีครับผมเป้ไข่หมุนครับ และอยู่กับคนรัก gaming gear ครับผมวันนี้ได้ของใหม่มาลองกันอีกแล้วนะครับผมเป็นหูฟัง True Wireless นะครับสำหรับ gaming ครับ จากแบรนด์ EPOS นะครับผมก็หลายๆคนนะครับ ยังไม่รู้ว่าคืออะไร EPOS เป็นแบรนด์ที่ทาง Sennheiser นะครับผมใช้ในการทำตลาดในด้าน gaming นะครับผม for gaming for gamer ทุกอย่างของ Sennheiser ต่อไปนี้จะใช้ชื่อว่า EPOS ครับ และนี่ตัวใหม่ล่าสุดของเขาครับผมเป็นหูฟัง True Wireless นะครับผม for gaming นะครับ GTW สองเจ็ดศูนย์ Hybrid ด้วยนะครับ ใช้น้ำมันกับไฟฟ้านะครับสามารถ <laughs> มันเป็นไฮบริดยังไงนะครับ
แล้วมันคนละไฮบริดกันพี่
เดี๋ยวเรามาดูกันครับ สำหรับ EPOS นะครับ GTW สองเจ็ดศูนย์ Hybrid นะครับ บอกว่าตัวเองเป็นหูฟัง True Wireless for Gaming นะครับ ซึ่งในตลาดหูฟัง True Wireless เนี่ยมีเยอะมากหลายแบรนด์หลายรุ่นมาก ที่บอกว่าตัวเองเป็น Gaming เนี่ยมีไม่กี่แบรนด์นะครับ ที่ออกมาแรกสุดเลยก็คือแบรนด์ตางูนะ ที่แป้งแป้งแป้ง
แล้วมันแป้ง
แบรนด์นั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็น True Wireless for Gaming นะครับ พอ for Gaming ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่มันต้องมีเลยก็คือ low latency นะครับการส่งสัญญาณที่จะไม่มีไม่มี delay นะครับผมมีความเสถียรสูงนะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันครับ EPOS นะครับ GTW สองเจ็ดศูนย์ Hybrid เขาบอกตัวเองเป็น gaming เพราะฉะนั้นตัวหูฟังของเขาจะต้องมี low latency แน่นอนนะครับผม ฟีเจอร์เด่นๆนะครับ ก็จะมีเรื่องของวัสดุดีมาก เขาใช้วัสดุที่ดีหรู แล้วก็ออกแบบตัวหูฟังนะครับ ให้เข้ากับสรีระของหูของคนนะครับ ใส่แล้วสบาย ใส่นานๆไม่เจ็บไม่กดนะครับ จุดเด่นที่เขาเน้นเลยนะครับก็คือ Unrivaled Sound Excellent นะครับ เสียงของเขาเนี่ยยังไม่มีคู่แข่งเลยนะครับ โอ้โห คู่แข่งสู้ไม่ได้ครับ จริงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับผม แล้วก็ที่บอกว่าเป็นไฮบริดเพราะอะไรนะครับ ตัว True Wireless ปกติใช้สัญญาณบลูทูธนะครับผม แต่ตัวนี้นะครับจะมี Dongle Wireless มาให้ด้วยเป็น Dongle ยู เอส บี Type C นะครับ นั่นสามารถคุณใช้สองได้ สอง สัญญาณก็คือเป็นไฮบริดนั่นเองครับ สัญญาณบลูทูธที่เป็นบลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง ก็ได้ หรือคุณจะใช้สัญญาณที่เป็นสัญญาณ Wireless จาก Dongle ก็ได้นะครับ ซึ่งสัญญาณ Wireless จาก Dongle แน่นอนครับทำให้มีความเสถียรมากขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถทำให้ใช้หูฟัง True Wireless กับคอมพิวเตอร์ได้ด้วยครับ เรียกว่าเป็นรุ่นแรกในตลาดเลยนะครับ ที่สามารถใช้หูฟัง True Wireless กับ dongle เนี้ยกับคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับผม เรามาแกะกล่องกันฮะ ความหรูหราของเขาที่เขาบอกพี่เป้มา นี่ กล่องก็สวยแล้วนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นพวก น่าจะเป็นกล่องอุปกรณ์ต่างๆครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันครับ นี่โอ้โห สวย <laughs> ยังรู้อ่ะ นี่ เป็นไงฮะ งานหรูเลยครับผมวัสดุดีมากเป็นพลาสติกที่แบบพลาสติกเนียนเลยครับ ตัวด้านหน้าเนี่ยเป็นโลหะนะครับ ก็สีเงินนะครับ แล้วก็มีโลโก้โลโก้ EPOS แบบนี้สวยมากนะครับผม แล้วก็นี่ก็คืออ่า dongle ยู เอส บี ซี ที่บอกครับ dongle ที่บอกนะฮะ นี่ แล้วก็เคส โอ้โห เคสสวย เคสชาร์จนะครับ เพิ่มระยะการใช้งานได้อีกสักประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ เป็น น่าจะเป็นพลาสติกแหละ แต่แข็งและหนานะครับ สวย แล้วก็อันนี้ก็เป็นน่าจะพวกคู่มือครับ คู่มือการใช้งาน แล้วทำไมมันตั้งเยอะอย่างนี้ <laughs> ให้กูมาเล่นไพ่เหรอเนี่ย แล้วก็ไอ้กล่องเมื่อกี้ครับที่บอกก็ข้างในก็น่าจะเป็นพวก accessory ต่างๆนะครับ มี earbud ให้อีก สาม ขนาดนะครับ รวมกับที่ใส่มาด้วยก็เป็น สี่ ขนาดนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นเคสของตัว dongle ครับ เพื่อป้องกันการกระแทกแล้วก็รอยขีดข่วนอะไรอย่างนี้เออ แล้วก็สายครับ สายก็จะมีอันนี้เป็นสายเป็น ยู เอส บี ซี นะครับ ใครที่คอมพิวเตอร์ไม่มีช่อง ยู เอส บี ซี นะครับ มีแต่ ยู เอส บี เอ เนี่ย คุณก็เอาไอตัว dongle เสียบไปตรงนี้ แล้วก็เอาไอ้นี่เสียบรูก็สามารถใช้หูฟังได้นะครับ สายอีกอันหนึ่งก็สายแน่นอนครับ สายชาร์จครับ ก็เป็น ยู เอส บี ซี นะครับ ชาร์จแบตนะครับ แบตก็ใช้ได้อยู่ประมาณ เปิดฟังตลอดก็ประมาณ ห้า ชั่วโมง นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะครับของ จี ที ดับเบิลยู สองเจ็ดศูนย์ ครับ เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงกันครับหลังจากพี่เป้นะครับได้ลอง test แล้วครับผมใส่สบายมากปกติก็ลองใช้ True Wireless มาหลายแบรนด์หลายรุ่นแล้วนะครับผมตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ใส่แล้วไม่เจ็บนะครับแต่ส่วนใหญ่ตัวอื่นมันจะมีบ้างที่มันไม่เจ็บเนี่ยแต่จะมีบางบางครั้งที่พี่เป้จะรู้สึกเจ็บนะครับแต่นิดเดียวแต่ตัวนี้ยังไม่รู้สึกเลยนะครับไม่รู้สึกเจ็บเลยได้ออกแบบมาได้เข้ากับสรีระจริงๆนะครับผมแล้วก็เสียงนะครับถือว่าตามที่เขาบอกจริงๆครับผมในบรรดาที่เป็น True Wireless for Gaming เนี่ยเท่าที่เคยลองมานี่คือดีสุดสำหรับพี่เป้แล้วนะครับผมเบสนี่แม่ง ปั๊บปั๊บปั๊บลงลึกนะฮะ เสียงกลางนะฮะชัดคมใสเสียงแหลมชัดนะครับทำให้การเล่นเกมนะครับ เต็มที่ได้ยินเสียงฝีเท้าชัดนะครับผม ฟังเพลงยิ่งแล้วใหญ่เลยครับ ปกติหูฟังที่เป็น True Wireless for Gaming ฟังเพลงก็ดีในระดับหนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้ถือว่าดีทำได้ดีมากในการฟังเพลงครับผม ดูหนังก็เอ่อ Impact เยอะนะครับ สนุกนะครับผม โดยภาพรวมแล้วใช้งานได้อย่างดีมากนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวรับสัญญาณนะครับ ใช้ในการเล่นเกมเนี่ย delay มันน้อยลงขึ้น หลังจากที่พี่เป้ไปลองเล่นเกมใช้บลูทูธต่อนะครับ นิดเดียวนะครับ delay นิดเดียว นิดแบบไม่ได้มีผลกับการเล่นเกม แต่ยังยังเห็นว่ามันมี delay อยู่นะครับ แต่พอมาใช้ตัว Receive ตัวนี้จังหวะตรงเป๊ะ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 เลยนะครับ เจ้าตัวนี้ทำได้ดีทีเดียวครับ เพราะมันทำมาทำให้สัญญาณเนี้ยมันเสถียรมากขึ้นนะครับผม ราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ราคานี่ว้าวเลยครับ เทียบกับคุณภาพนะครับผม เทียบกับเทคโนโลยีที่มันใช้นะครับ เทียบกับเสียงที่ได้คิดว่าพี่เป้ว่ามันคุ้มค่านะครับกับ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทจาก EPOS นะครับผม วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ พี่เป้ไข่หมุนนะครับคราวหน้าจะมีตัวอะไรมาใหม่ให้รีวิวนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกัน ขอบคุณมากครับวันนี้ สุดยอด อืม จริงเลย